ภาบสบายดีและสวัสด,ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกปิดเบืดสุขสูงโคนเพราะว่าสิยีฟังไทยฟังได้คือต่างประกติเป็นด,ดีตอนดับกราะราูาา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 สองคำว่าสแนลเด้อมาพบมาเจอกับคำว่ามันคำว่ามาทีฉลาดได้นี่มาสองไก่คำว่าสิมาสื่อไก่ได้นี่พี่น้องสื่อไก่เป็นต้มกินบริกินต้มไก่น่าหน่นพี่น้องเนาะ มาสองไก่เันหอเป็ดไก่เนหอหนรอดูที่ตลาดระเรามี่เ่าเนี่ว่ากงขุเจเอาเป็นเป็นก็ได้เอาแบบเอคนขวา้ก็ได้ ฝ่ chat, uh, ายก language, for for for. ัจจยบรรณาการให้พ่อแม่พี่น้องเขับรุ่งตื่นเอามาส่งได้ไก่และได้พี่น้องเอาไาเอาไก่หรือเอเป็ดฮะเอาไก่หรือเป็ดไก่หรือเอาเป็ดเอาไก่เหรอเอาไก่บอกเป็ดไก่เป็ดได้ไหมพี่น้องบอกไก่

ฮะตัวสามอี่ส er> ิบสองร้อยสี uh wow like hmm. oh, that that ่สตัวสามสองร้อยสี่สิบเลยพี่น่องแต่ว่าเป็ดนี่ชีสิถือพวกไก่ได้พี่น่อง โลหนึ ô, ọi, im, ia, ่งดยเกาสิบไก่เป็ดเอาไก่สิออแล้ว่าอสีทานใดหรือพอเมีพี่น่องให้ยากมาสื้อไก่เข้ามาจะสิบอกออยูที่ตลาดบางบ่อนเึเป็นขายตั้งต่เศร้าตั้งต่เศร้าเจ็ดมูเจ็ดมูเศร้าถึงอาุ้งแดงอพี่น่องเด้อ เ่ามาสืเด,อด,อด,ออด้อคำว่าสิบอกพ่อแม่ตดอเรว่าสีวสดสูงข้ดเนาะเามาส้มที่คำว่าจะกินไก่จะกินเป็ดเนาะอยู่ที่ตลาดบางกอนเด้อพีนอเน้อหน่อยคนเห็นวัเดียบอ่ะแต่ได้รุกคนว้เดียบอ่ไงนมัต้องบุเีันบุไปลระแ่ไเป็นบริหาอยูอาทิตย์นั่นน่ะฮะอาทิตยนั่น ตัวไอเดียบ่อยเด้อท้าวตาเชียวตัวขวาก็มีเด้อพี่น้องเด้อขวารอียบดอยนน่รคลกค้ากินอยู่ใ้หันให้บริหารด้การเอาเองบ่อยตัวขวากันยูดค้างไว้อยู่ข้างด่างนี่ก็มีัง่ไดเปล่ยางไว้เรือกระซัมเรือกรเรือพวกเขาอะไรเอกกระซัเม่บริหาร้การอาาวบ รอเอาเด้อแล้วก็ดิยามตนยังบอก่อาเด้อแล้วิยามร้อยจิตไทยพอมเนี่ยพีน้องเขาไปด้ยด้วยกองไก่เด้อนี่ไายเป็ดไไก่โดยสพาะอไ้พี่น้อยังบอกกะไรดียบร้อยบ้านล่ะเ๊ีบ้ เป็ดไก่ก็ได้เด็กน้ำปลาพิกาขายเป็ดขายไก่โดยเฉพาะโดยเฉพาะปอาผ่าบนี้กับตัวคอตัวขอไผ่เด้อพี่น้องเด้อกทางนัตตลาดกับจีเสียงบนเนี่ยน้องพี่น้องเน,นงาะไี่บอกไปร้ายแต่ดี่น้อง

รูดลงมานิดนึงอสบาทนายามโลปาโลปลายไปลา่ยสามโลปลายเดี๋ยวรอเ้ เลียงรถรถถงขายไร่แค่รอบพี่น่องเนาะข้สื่อกินอยู่ถอยป้าต้ต้องขอบุญขอบุญขอบเอ็งพี่น้องด้วยอสี่เป็นยอดสุขสุขคดเนาะที่เขามากส้มติดตามสองคำว่า เบิ่งคลิปคำบาดต้องเกิดต้ดจนจบแล้วก็บอกขาดโฆษณนาอนโอพี่น้องเนาะคำบาดกะบ่มี่ยังสิตอบแทนพอแม่พี่น้องด้วยเอฟซี FC กันบนส,สุขสู่คนที่เขามากหับสม้มติดตามสองคำบาดเพื่อเป็นกำลังใจให้คำบาดแต่ทุ่คลิปต่อไปเนาะคำ่าดกัสิโยคิฟไปแล้วสิกราบคำ่าสบายดีเด้๋วสวัสดีเมื่อพอแม่พี่น้องกันเบิร์ตสุขสูขขข่คนเลย